นางสาวอุบลวรรณ สืบยุบล ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ร่วมรับฟังการนำเสนอผลโครงการศึกษาวิจัยตรวจวัดผลและติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์ บ้านประหยัดพลังงานต้นทุนต่ำ โดยการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้หน่วยเฉพาะทางสถาปัตยกรรมยั่งยืน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้วิจัย รวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับตรวจวัดผลปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสภาวะน่าสบาย ตลอดจนประยุกต์ใช้เซลล์แสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้สอดคล้องกับความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในบ้านประหยัดพลังงานต้นทุนต่ำ เพื่อการอยู่อาศัยในภาวะโลกร้อน ซึ่งจัดสร้างเป็นบ้านต้นแบบสองชั้น ตั้งอยู่บริเวณสำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ
จะเป็นนวัตกรรมใหม่ สำหรับโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุดที่หนึ่งนะคะมีการทดสอบแล้วก็วัดผลจริงในเรื่องของการประหยัดพลังงาน จากการใช้พลังงานทดแทนในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของธรรมชาติช่วยด้วย จากการศึกษาเนี่ยก็คิดว่าทำให้ในเรื่องของการใช้พลังงานในการอยู่อาศัยสำหรับที่อยู่อาศัยของเราเนี่ย เป็นต้นทุนที่ต่ำถึงต้นทุนที่ใกล้ศูนย์ได้
บ้านประหยัดพลังงานต้นทุนต่ำ โดดเด่นด้านการออกแบบที่เน้นการพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม ความชื้นสัมผัส โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งบ้านหลังนี้ได้ติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาจำนวน หก แผง กำลังการผลิต หนึ่งจุดสามห้า กิโลวัตต์ ครอบคลุมการใช้พลังงานไฟฟ้าของระบบไฟฟ้าแสงสว่างและปั๊มน้ำ
ช่วงเดือนพฤษภาเดือนกรกฎาสามารถที่จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์บนโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งมาใช้ได้เลย โดยที่ไม่ใช้พลังงานจากการไฟฟ้าเลยแม้แต่บาทเดียว
เอาผลจากการศึกษาเนี่ยไปก่อสร้างจริงได้นะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นโครงการได้ โดยที่ผู้อยู่อาศัยสามารถอยู่สบายได้แบบธรรมชาติ และก็ประหยัดพลังงานครับ